สวัสดีครับแม่ไพ่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามแม่ไพ่เป็นเลขเพื่อนบ้านคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ในงวดวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองห้าหกแปดเป็นเลขเพื่อนบ้านเด้อนะครับอ่ะแล้วก็มี FC ฝากทางแม่ตุ้ยมาเนาะเป็นคะแนน
ค่ะ 800 คะแนนเนาะ
เออ
ให้
เขาสิเด้อ
ได้แล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะอวยพรให้เพิ่นน่ะ
FC ก็ได้ ถือเด้อมื้อแลงเด้อวันพุธนี่ขอให้เขามาหา FC คือเก่าขอให้เทวดาคนผู้นี้โปรดผายผู้ขาด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
อ่านะครับให้รวยๆกันให้
ค่ะ
ค่ะมื้อแลง
สามตัวแตกอีกเนาะเรียกเอามาได้เด้อพี่น้องนะครับอืมสามตัวแตกเพิ่นต้องบอกว่า
จ้า มาโปรดมาผายเด้อ
อืมเพิ่นต้องเว้าคักอยู่เด้อ
อืม
เอาเป็นบ่ล่ะเขาเจ้า
อืม
เนาะพุ่มเจ้าที่เว้าคักอยู่เด้อ
ปองบ่
ป่องบ่ เพิ่นว่าป่องบ่
อืม ย่างมาปองบ่ล่ะเอามาให้นั่นว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับผมอ่าอ่าส่วนที่ฝากมารวยมาเดี๋ยวหลังไม่เด้อนะครับ ขอบวกเลขก่อนเออฮัดบวกเลขบวกเบอร์ก่อน
อันนี้คนผู้ชายนั่นล่ะเป็นผู้
หลายนะครับ
อั่นเขียนให้น่ะนั่งเรียงกันอยู่กับเมียกับหลานน้อย เมียเป็นผู้นั่งเบิ่งอยู่ผู้ผัวเป็นผู้เขียนให้
อ๋อมื้อนี้สิมา มื้อนี้สิมาตามเด้อมื้อนี้ว่าแม่ไพ่ฝันไหมบ่เออหรือฝันจังใดได้ได้มาได้เอาไปเสี่ยงบ่ก็สิถามเบิ่งว่า เออหาได้ฝันได้เงินได้ทองได้เพชรได้พลอยเอาไปเสี่ยงให้ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่หรือฝันจังใดบ่ก็สิมาถามเบิ่งเอามื้อนี้เนาะ
ค่ะ
เอาแม่ไพ่เอาขึ้น
ฝันใหม่บ่
ได้ฝันบ่ฝันไหมบ่ได้เสี่ยงบ่
เมื่อคืนบ่ได้ฝัน เพราะว่าพาน้องพานุ่งไปหาหมอเพิ่นไปเบิ่งยายเพิ่นน่ะโรงบาลเพิ่น
โอ้ไปโรงพยาบาลติ
ยายป่วย
เป็นหยังล่ะ
เพิ่นก็เป็นเบาหวานเป็นซุแนวโรคของเพิ่นนั่นล่ะ
คือว่า
ในตัวเพิ่นนั่นล่ะ
คือว่าติดเตียงพร้อม
ป่วยติดเตียง ไปบ่ได้นอนได้ท่าเดียว
เป็นตาโดนไป
โดนแล้วแต่ว่ามาเซาช่วงหนึ่ง
อืมไม่เช่าเช่าอยู่สองหนึ่ง
เซาช่วงหนึ่งบัดนี้สี่ห้ามื้อมาตีขึ้นอีกก็ไปบ่ได้คือเก่านั่นแหละนอนท่าเดียวนอนหงาย
อืม เออ
ตาก็บ่มื่นลิ้นก็พ่นออกมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลิ้นแข็ง
อืมเดี๋ยวตัวเนาะอืม
อืม
คน
มีแต่ผู้เก็บผู้ป่วยเนาะ
ตาก็บ่มื่น
อายุหลายเนาะ คือว่าเนาะ
ก็จั่งว่า
ครับเอาคือว่าเพิ่น
เฮ็ดจั่งใดล่ะฮอดมื้อฮอดวันก็
คือว่าเพิ่นฮอดอัน
เพิ่นบอกเลขตั่ว
เดี๋ยว
เพิ่นชี้ห้านิ้วจั่งซี้
เดี๋ยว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 เพิ่นสิปนกันเอาคนละคลิปเออพี่น้องติดตามภาคสองเด้อ
ค่ะ
เนาะนะครับ
ค่ะ
ติดตามภาคสอง
อันนี้เอา
เออ
ลาวก่อนเนาะ
เดี๋ยวเล่าก่อนนะครับ อีกคลิปหนึ่งต้องเอาไปไทยเพราะว่าเอาไปไทยเอาลาวปนกันเดี๋ยวว่าสิพี่น้องงง
FC สิสับสน
เออเดี๋ยวเอามาร่วมใส่กันหน่อยพี่น้องสิว่าโอ้ยมันหลายตัวเถอะเนาะเอาคนละคลิปซะไป
ค่ะ
นะ
คนละทิศ
คลิปหนึ่งให้เป็นเลขไทยคลิปหนึ่งเป็นเลขลาว
ค่ะ
หรือพี่น้องอยากซื้อลาวเนาะก็ได้คือกันแต่สิลงมือเดียวกันนี่ละนะครับ
ค่ะ
ลงไปไพ่แล้วก็สิลงตัวบ่ลงตัวก็สิเวียนหน่อยจักหน่อยสิเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
อืมเมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นมาให้บ่เมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนเพิ่นบ่ได้มา
ผู้เขาขามอ่ะ
คุณกกขามเพิ่นบ่มาเดะเพิ่นให้แล้วเพิ่นว่า
โอ้ย
ให้แล้ว เออ เขียนให้แล้ว พิจารณาเบิ่งเอาคันปองก็พิจารณาเบิ่งเอา เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
เพิ่นมาบ่ผมขึ้นน่ะ
เมื่อคืนนี่บ่มา
บ่มาเนาะก็มีแต่เว้ามื้อนั้นเนาะ
แม่น มีแต่ว่ามื้อคืนวานนั่นล่ะ
เออ
เมื่อคืนมันก็มาดึกก็ต้อง
เอาย้ำให้พี่น้องฟังใหม่นะ
อืม
ย้ำฟังใหม่เด้อว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นเว้าจังใดเพิ่นเฮ็ดจังใดเพิ่นมาแบบใดเจ้าก็เว้าอีกเที่ยหนึง
ภูมิเพิ่นว่าภูมิเพิ่นว่าติ
เออ
อันภูมิเพิ่นว่านั่นเพิ่นก็พาเมียเพิ่นมากับหลานน้อยอุ้มมาก็ยังก็มาเล่นนั่นล่ะ มาเล่นก็มานั่งอยู่เตียง เพิ่นก็เลยว่าปองบ่สิเอาให้มานั่นปองบ่ก็เลยว่า เออ ปองอยู่คันปองก็บัดนี้ผัวผัวเลยว่าสิให้อีกสิให้อีกเด้อบัดนี้เด้อว่าซั่นว่าผู้ผัวนี่เขียนให้สมมุติหัวบักใหญ่พู้นละถือมานั่นน่ะตั้งใจสิมาบอกอยู่ สมมุติหัวบักใหญ่ผู้ผัวได้เขียน ผู้เมียก็นั่งเฮียงข้างอยู่เตียงนั่นล่ะ
เมียผู้อ้วนนั่นบ่
ผู้อ้วนอ้วนคือกันเบิด กับหลานน้อยหลานน้อยแม่ยิงพ่อเป็นตาฮักนี่ล่ะหลานน้อยก็ได้เพิ่นก็อุ้มหลานอยู่แม่ยิงนั่นอุ้มหลานอุ้มเบิ่งผัวเขียนอยู่นั่นล่ะนี่เอานี่ว่าซั่นว่า เอาให้ได้อีกเด้อว่าจั่งซี้ล่ะปองบ่คำว่าปองนี่จักว่าแปลว่าจั่งใดข้อยก็บ่รู้คำว่าปองบ่นี่แปลว่าจั่งใดบุ
บ่บ่บอกกลับหัวซะเด้อ
ให้เราบอกว่าป้องบ่
อืม
อืม
ผู้ข้อยเข้าใจข้อยข้อยเข้าใจว่าข้อยปึกพู้นเดะเดี๋ยวนี้
สิบ่เพิ่นป้องบ่ให้มางวดนี้มันกลับหัวกลับหางนี่สิ
อืม
เออนั่นล่ะ
มันสิว่าข้อยปึก
สิพากัน
ความหมาย
บ่รู้เรื่อง
กลับว่าเป็นบ่ FC เฮาเนี่ยความหมายเพิ่นนั่นน่ะ
เออ เข้าใจว่าจั่งซั้นแหละ
เออสิพากันกลับหัวเป็นบ่อืม
อืม
ให้หกก็เป็นเก้าเก้าก็เป็นหกหรือสิเป็นหกหกเก้าเก้าก็ได้จังซี่นะ
เพิ่นเลยว่าสิเอาเป็นบ่เนาะก็ซื้อ
นะครับ เออความหมายเพิ่น
เออ
แบบเดียวกัน
ว่าจั่งซั้นละอืม
อาแม่นเข้าใจแบบเดียวกัน
ข้อย ข้อยข้อยคิดว่าเพิ่นสิว่าข้อยปึกพู้นแหมในในใจเดะนี่
มักเด้องวดนี้
ค่ะ
หมารวยมักก็สิมัก
มักตัวใด
มักบ่มักบ่หลายดอกงวดนี้
ติ
เออ
อือถามผู้ อั่นหมานนี่นะ
ขอวงเลยเด้อขอวงเลยเด้อ
ถามผู้หมานสิซื้อนำนะ
อืม
ว่า
มัก
นี่ล่ะ
ถามผู้มันหมานสิ
เอา
เนาะ
ได้ซื้อ
แต่ว่าเรื่องเพิ่นนี่บ่ให้ถิ่มเด้อ
เออ นั่นล่ะสองตัวนั่นล่ะ
แม่น
อืมแต่ว่าที่แรกให้เอามากลาง
สามตัว เพราะว่าเลขเบิลก็อย่าเอาถิ้มว่าติ
อืมห้ามถิ่มเด้เรื่องเพิ่นมันกินง่ายเด้
เลขเบิลมันซื้อง่ายมันบ่ได้กลับ
อันนั้นบ่ได้กลับ
บ่ได้กลับ
ห้าห้าหกหกบ่
บ่แล้วก็หกหกเข้าเข้าแต่หาเว้า
หกหกเก้าเก้าแหม
ติหกหกติว่าเบิ่นเนาะ
หาว่าแต่ไสอีก เอาเพิ่นมันหาว่าแต่ไสมันมีหามีหาตัวเดียวนึง
หกหกเก้าเก้าเบิลมีสองคู่แค่นั้น
ติ
อืมเป็นหยังคือว่ามักกว่าติขึ้นกับฝันได้คือกัน
อันใดห้าหกนี่
ฝันหาเก้าขึ้น
น่ะ
อืมฝันว่าเห็นหลวงครูบาอาจารย์ของเนี่ยอยู่ทางนครพนมเพิ่นฝันว่าครูบาอาจารย์ว่าเพิ่นมันสิตายอายุ59ปีซั่น
เออ อั่นครูบาผู้เว้านั่นตั่ว
บ่ผู้ผู้อยู่อั่น
เออ คนใหม่อีก
ฝันอยู่องค์อยู่นครพนม
สิบ่หาหาเก้าบ่น้อลูกเนาะ
เออคนละคน
ฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่แหม
ค่ะ คนละคนเนาะ
เออก็เลยมักหาเก้าดอกว่าหมอเลยว่าฟังส่ำนี้ล่ะ
คือหมอรวย
อืม
มันสิบ่หาหาเก้าบ่
เดี๋ยวบอกไปเงา
เออ
หาหาเขาว่าไทยเอก
มันจะใส่อีก
แฮ่งว่าตองเนาะ
เอานี่แหม่
เอาก็ตองก็หกแหม
เลขเจ้าแหม่
อันนั้น
หกหกเก้าเก้านี่
หก
เขา
แหม่
หกหกแม่น
เว้าเรื่องหมอรวยสิฝันน่ะนะคันว่าเลขมันสิคู่อะ
เพิ่นฝันได้หาเก้า
เข้าใจอยู่เจ้าคือว่าดูเดี๋ยวไปลงหาหาเด้
บ่ายบ่
มันสิหลายตัวเด้นี่
เอา 56นี่ล่ะ
มันหลายตัวเพียหกหกเอา
เออ
อย่าไปลง
แล้วเจ้าเด้
อย่าไปลงเด้อ
ก็ยังว่าแล้วเจ้าก็ไปเว้ามาหยังนำบ่แม่น
เว้าเรื่องความฝันเจ้าก็ได้ว่า
ข่อยเองข่อยมันได้หาเก้าตัวเดียว
เพิ่นว่าเพิ่นฝันสอนความฝันว่าได้หาเก้าตัว
เจ้ ว่า
ของพ่อว่าเพอดี
เดียว
พากัน
ตายอายุ59ปี
อืม
พ่อเว้าส่ำนั้น
ก็ย้านว่า
เออบ่ได้ว่ามาเว้าเรื่องหาหาเก้าเที่ยเด้
นี่เด้เบิ้นก็ยังให้แล้วเด้หกหกนี่เด้
เออ เอาล่ะผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อหาหามีไผเถียงลงอยู่นี่
แต่ว่า 59แล้วนะว่า
เออหาเก้าของเจ้ามันมีอยู่แล้ว
บ่เห็น
เออ แต่เขาบ่ได้บอกว่าหาหาเก้าเขาบอกว่าหาหาเก้าข่อยฝันเนาะ
เออเอา
ค่ะ
เข้าใจกันตามนี้นะครับ
ค่ะ
เออว่าแม่นดอก
ฟังไผ
ว่าพอสู้กันซื่อๆ
อืมโถกันซื่อเพราะว่าแม่ไพ่เรานั่นเนาะนะ
เออ
เราเอาเรื่องหาหาเก้า
มันมันก็เรื่องมันก็มัก59
เออ คือเรื่องมันมันมีน่ะ มันเป็น
มันมีมาแล้วจั่งซั้นนะ
ห้าหกเก้า
อืม
ห้าเก้านะครับห้าหกเลยเห็นว่านะครับมาเลือกกราฟให้แบบป้องสุดๆเลยเนี่ย
ค่ะ ป้อง
ห้าหกหกห้าเก้าเก้าเก้าห้าเก้าหกเนี่ยเห็นป่ะนะครับ
เออถูกต้อง
กราฟให้เบิดส่วนเลยบัดนี้
แบบบ่พลาดเนาะ
เออ แบบแต่ว่าสามตัวมันเขาจะหกกลับก่อนก่อนเขาสิมาเอาเอามาลอยเขียน
มาเลย
อืม
ให้เด้
แม่น
นี่นี่ชุดนี้เขาหกกลับก่อน ชุดนี้เขาวางเพิ่งซื้อต่างหาก เพราะว่ามันจะเป็นเหล็กแปลงอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ ส่วนหมอรวยตัดให้ก็เป็นหาหกหาเก้าหกเก้าแล้วก็หกหกเก้าเก้าเนาะตามนี้เด้อพี่น้องนะครับบ่ได้มักแต่เรียกเอานะครับ แต่ไม่ไพ่ก็ว่าดูดูหรอกหาหาเก้า จะได้เถียงกัน
อืม ก็ซั้นล่ะ มัก 59มัก 59อีหลี59 59นี่
เออ เออ เออบ่ได้ว่าเรื่องมาหาเก้านะ
อืม
อืม
แต่ว่าหาหามาแต่ไส
แต่ว่าเพิ่นเอามาให้
หาหาบ่ได้เว้าเกินมา
มันเลขมันสวยเลยแหมเพิ่นเขียนให้แหม
ไอ้เจ้าไม่ซะบ่เฮา
ติคือเป็นแบบนี้ล่ะ
เอา
เลขสวยแล้ว
นะ
ติเอาเอาใหม่แบบใด
เอา เอาเอารถเอานะครับ
เอาโลดบ่เป็นหยังดอก
เพราะพี่น้องอยู่ไว้เถียงกันนี่แหละ
ค่ะ
บ่ได้เถียงเดะ
บ่
เออโทรกันยากอยู่ไว้เด้อ
เออเว้าให้กันฟัง
นะเออบอกกันฟัง
บ่ได้เถียงดอก ยายเลาว่าหาหาเนาะเราเลยว่าสิหาหาบ่
เออ มันว่ามีเลขเบิ้ลของเจ้าน่ะคือหกหกเก้าเก้า
มันบ่มีแหม หกหกเก้าเก้าแหมยายไพ
ของเจ้าน่ะ
เออ
อืมหกหกกับเก้าเก้าเบิ้น
มันเข้าแล้วล่ะมันเข้าแล้วน่ะ
อืมเขาชุดของเจ้าเนี่ยละ
อืมมันเข้าแล้วล่ะ
ชุดนี้ล่ะจั่งใดก็เข้าแท้ๆล่ะมื้อแลง
อืม
อืม
เอา
เพิ่นให้มาคักอยู่ดอก
เออเพิ่นเว้าเอาปองเด้อปองเด้อว่าเพิ่นเว้าเขาอยู่เด้อเนาะ
อืมปองเด้อ
ปองเด้อกลับหัวเด้อปองเด้อกันว่า
ก็ตามนั้นนะครับไปโชคให้มันกัน
ก็ปองปองแล้วก็อยู่ส่ำยายไพนี่ล่ะ
อืมสุดยอดแล้วล่ะถ้าแม่ไพ่เนี่ย
ค่ะ
อืม
ฝันแม่นปะเนี่ยพี่น้อง FC ก็อาศัยเจ้าล่ะ
ก็ส่ำนี้ล่ะ
ฝันแม่น
อาศัยแม่ไพ่ล่ะ
ก็อาศัยผู้ปรึกษานี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมว่าแม่ไพ่แล้วฝันแม่น
อิหยังก็ได้ คันฝันมาก็อยากเด่งไปพู้นเดะ
ฝันแม่น FC ก็จอบ
อืม
FC ก็สิ
อืมก็สิได้ใส่น้ำเนาะ
ได้ใช้นำเนาะก็สิสำบายไป
FC ก็ว่าแพงดอก อืมนี่แต่ผู้ใจดี
ใจดีใจงามเนาะ
อยากซอยแม่ไพ่
FC ก็ได้
ถือขึ้นมานี่เขามีผู้แพงมีแต่ผู้อยากให้
เด็กน้อยที่ว่ามีแต่ผู้คิดฮอด
ค่ะ
เมื่อวานไปพ้อหมอรวยก็ไปโทมบ่ดีจั่งใดจั่งแม่ไผพะนายายเตยเอา
ติผู้ใดล่ะ บ้านนั้นติ
ถามไปหยังถามหมอรวย
ซีมัน
เออ
โทรมาหา
ติ
อ่ะตามนี้แล้วนะครับ สรุปเนาะ
ค่ะ
สรุปคือว่าอันภูมิเจ้าที่นะครับบ่ได้มาให้อีกเด้อนะครับ มาให้แล้วให้เลยเนาะ
ค่ะ
บ่ฝันใหม่นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเพิ่นมาให้นะครับ มาสามมาสามคนเนาะสามองค์เนาะสามตนเนาะ
ค่ะ
แม่น
ก็คือสามีภรรยาแล้วก็หลานนะครับ มานำกันเนี่ย มาบอกเลขนะครับ เป็นสามีผู้เขียนให้เนาะห้าหกเก้าเพิ่นว่าป้องว่าเราทำเป็นเด้อว่านะครับ ก็ตามนี้นะครับก็เลยว่าเออกลับให้เพื่อว่าไปพลาดเนาะก็คือตัดให้หาหกหาเก้าหกเก้าหกหกเก้าเก้านะครับ ส่วนสามตัวซื้อหกเก้าก่อนค่อยสิมาซื้อตัวมารวยให้เนาะอืมพี่น้องก็อาจสิว่าหลายเพราะเฮ็ดจั่งใดเนาะมันเป็นเลขกลับหัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ากลับให้ก็สิย้านว่าได้กันนะครับแต่โชคให้มันในทางของแม่ไพ่ดึงวันนี้รวยๆอยู่ช่องเด้อครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่น้องอย่าจมเด้อพี่น้องบ่ได้เถียงกันเด้
ถูกสามตัวคือเก่าเด้อ
บ่ได้เถียงกันเด้
ค่ะ
ถูกสามตัวคือเก่าเด้อ
เออ เอออ่าโชคๆ
FC เอ้ย
ค่ะ
มันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าขอให้ร่ำ